สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมโทนบางแคนะครับ วันนี้มาสายนิดนึงแต่ว่าก็มาแล้วเนาะนะครับ เข้ามาแล้วก็กด Like กด Share กันนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ พระเครื่องของเมืองไทยนั้นมีอยู่มากมายนะครับ นะครับ พระเครื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับ มี ความเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับ ต้องบอกว่ามันมีทั้งความมันมีศาสตร์และศิลป์ในตัวนะครับคือพระเครื่องของของบ้านเราเนี่ยต้องบอกเลยเป็นที่น่าภูมิใจมากนะครับ เพราะว่ามีศาสตร์และศิลป์ในตัวนะครับ สวัสดีครับท่านใดเข้ามาแล้วก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณสุพจน์ผมทองครับ หรือพี่พจน์เมืองนนท์ของเรานะครับ คุณอัมพลฤทธิเดชนะครับ สวัสดีครับ คุณอัมพล อินทรกำแหงครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คนวังนะครับ ลุ่มน้ำยม สวัสดีครับ มหาเบียร์สวัสดีครับ บิ๊ก สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับ อายองลิมครับอ่า Good morning ครับ อายองลิมครับ นะครับ วันนี้ก็มาสายนิดนึงนะครับ แต่ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยนะครับ มาไม่เช้าแล้วล่ะ มันก็จะเริ่มสายๆแล้วนะครับ ก่อนเที่ยงแล้วกันนะ เวลาก่อนเที่ยง เราก็จะมาเติมความรู้ นะครับ เราก็จะมาเติมความรู้กันด้านพระเครื่องกันนะครับ เติมความรู้ทางด้านพระเครื่อง พระบูชานะครับเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะครับ ว่าความลึกซึ้งเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ทานอะไรยังเราทานกาแฟแล้วครับ เช้าๆผมต้องหนึ่งกาแฟหนึ่งแก้วนะครับขนมปังสองแผ่นนะครับ เช้าๆนี่ก็ เบาๆก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทานข้าวนะครับ ก่อนออกไปทำงานนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านเลยครับ คุณวิทูลนะครับ สวัสดีคุณตีโคราช สวัสดีนะครับ ทุกๆท่านเลยที่เข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่า วันนี้นะครับผมก็ จะมาพูดคุยนะครับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ด้านของพระเครื่องนะครับ พระเครื่องแบ่งปันความรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ที่ที่ที่ผมรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ที่ผมรู้นะครับ แบ่งปัน ประสบการณ์ในการ ออยู่ในวงการพระ แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆมากมายที่อยู่ในวงการพระทุกๆวันนะครับ ตอนเช้าแบบนี้นะครับ นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ อยากทราบการเกิดเสี้ยนของเหรียญครับ การเกิดเสี้ยนของเหรียญก็คือการแกะพิมพ์นะครับ การแกะพิมพ์ลงไปนะครับ หรือว่าการขัดพิมพ์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะครับว่าว่ามันจะเกิดขึ้นเส้นตรงไหน เขาไม่ได้บังคับให้เส้นมันเกิดขึ้นนะครับ บางทีบางเส้นบางเส้นมันเกิดจากความผิดพลาดในการแกะพิมพ์นะครับ เส้นบางเส้นมันเกิดจากการปัดพิมพ์นะครับ เส้นบางเส้นมันเกิดจากการ กัดโลหะแกะพิมพ์ขึ้นมาแล้วมันขึ้นเสี้ยนขึ้นมานะครับเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด นะครับแต่มันเกิดแล้วมันก็เป็น มันก็เป็นเวลา เวลาเหรียญที่มันเกิดเสี้ยนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ อ่าความคลาสสิกในเหรียญเหรียญนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นอ่ามันก็จะเกิดความมันจะเกิดหลักวิธีการดูที่ง่ายขึ้นการพิจารณาที่ง่ายขึ้นนะครับบนเสี้ยนบนเหรียญเนี่ยมันจะเกิดการพิจารณาที่ง่ายขึ้นนะครับยุคใหม่เนี่ยถามทำไมว่าทำไมไม่ไม่มีเสี้ยนบนเหรียญนะครับเพราะยุคเพราะการแกะบล็อกยุคใหม่เนี่ยมันใช้การ forge spark แล้วนะครับในโบราณน่ะในโบราณเนี่ย บางทีเนี่ยการแกะบล็อกเนี่ยมันใช้การแกะมือแกะบล็อกบนบนบนหินเออไม่ใช่บนเหล็กเออเขาเรียกว่าขันลงหินนะครับแม่พิมพ์บางตัวเป็นขันลงหินนะครับอ่าเป็นขันลงหินก็คือทองเหลืองชนิดหนึ่งที่มีการผสมผสานอย่างดีมันก็จะเกิดความแข็งแต่ก็แกะได้นะครับแต่ว่าบล็อกยุคใหม่เนี่ยมันเกิดจากการอ่า forge spark นะครับ forge spark คือทำสามมิติขึ้นมาแล้วก็เอาไปเข้าอ่าเครื่อง spark เลยนะครับเป็นแม่พิมพ์ออกมาเลยนะครับแล้วค่อยมาแกะมือแล้วค่อยมาเกามือเอานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสวัสดีครับคุณโน้ตนะครับคุณสตังสวัสดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำแม่พิมพ์ยุคใหม่กับยุคเก่าจึงต่างกันนะครับการทำแม่พิมพ์ยุคใหม่กับยุคเก่าจึงต่างกันนะครับแม่พิมพ์ยุคใหม่บางอันไม่มีเสี้ยนแต่มีรัศมีนะครับมีไม่มีเสี้ยนขวางแต่มีเสี้ยนรัศมีนะที่เวลากระแทก กระแทกกระแทกลงไปแล้วมันเกิดประกายขึ้นมานั่นก็คือเป็นหลักการดูอย่างหนึ่งนะครับโอเคนะครับ วันนี้นะครับเราดูเราดูเรื่องของพระเครื่องมาเยอะพอสมควรนะครับอ่าเราดูยุอ่า ภูสิทธิ์เกียรติคำครับบอกว่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับโยมพิโทนเจริญพรสาธุครับพระอาจารย์นะครับสาธุครับอันนี้เป็นพระแน่เลยนะครับโอเคนะครับเราดูพระเครื่องกับ พระเหรียญหรือว่าเครื่องรางมาพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ อ่าพระรัชกาลหรือพระบูชานะครับแต่พระที่ผมจะเล่าเรื่องเนี่ยเป็นพระสำคัญ อ่าคำว่าพระราชการคืออะไรต้องถามว่าคำว่าพระราชการคืออะไรพระราชการก็คือนะครับเราเรียกตามแบบเราเรียกตามแบบของพระประจำรัชกาลแต่ละรัชกาลในกรุงรัตนโกสินทร์ พระรัชกาลเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถูกไหมครับเพราะว่าเป็นรัชกาลต้นปฐมอ่าเป็นรัชกาลต้นปฐมก็คือเป็นรัชกาลที่หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถึงเก้าถึงสิบทุกวันนี้นะครับทุกพระองค์นะครับพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับตามราชประเพณีจะต้องมีพระประจำรัชกาล อ่ะพอเข้าใจไหมครับพอจะพอจะเข้าใจใช่ไหมครับอ่าเขาจะเขาเขาเรียกว่าจะมีพระ พระประจำรัชกาลพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลอ่านะครับ พระประจำรัชกาลเนี่ยนะครับ อ่าพระประจำรัชกาลเนี่ยต้องบอกเลยว่าอ่า บางท่านเอ๊ะเห็นทำไมเรียกอะไรก็เรียกรัชกาลรัชกาลอะไรก็เรียกพระเห็นเป็นพระบูชาเนื้อเหลืองๆแดงๆหน่อยก็เรียกรัชกาลรัชกาลทำไมถึงเรียกรัชกาล อ่ารัชกาลนี้ต้องบอกเลยนะครับ ดูไม่เป็นแต่ใจรักครับศึกษาครับอ่าพระรัชกาลเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าที่เขาเรียกว่าพระรัชกาลเพราะว่านะครับมันสร้างในช่วง รัชรัชรัชกาลต่างๆเข้าใจไหมครับอ่าพระที่พระรัชกาลที่มีความนิยมเนี่ยครับหนึ่งนะครับหนึ่งเลยศิลปะต้องสวย นะครับศิลปะต้องดีนะครับต้องมีความคลาสสิกในตัวเองนะครับมีมีศิลปะในตัวเองนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมขอเปิดหนังสือนิดนึงนะครับแล้วก็จะค่อยให้ดูองค์จริงนะอ่าขออ้างอิงนะครับขออ้างอิงหนังสือพระบูชารัชกาลนะครับ อ่าขออภัยนะขออภัยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าจอนะ อ่าขออ้างอิงหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ทีมงานพระท่าพระจันทร์ทำหรือไงไม่แน่ใจนะอ่าเป็นพระรัชกาลนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยผมจะให้ดูก็คือนี่ครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ วันนี้พอดีหยิบพระรัชกาลนะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะให้มาดูพระรัตนะ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือพระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่สามนะครับ สร้างในราวๆพศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดูนะครับพระอันนี้อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับแต่แต่เขาคงได้รับอนุญาตในการเอามาตีพิมพ์นะครับให้คนรุ่นหลังได้ดูได้รู้นะครับ นะครับพระรัชกาลก็จะมีลักษณะนะครับ อันนี้พระประจำพระองค์นะครับอันนี้พระประจำรัชกาลที่สามนะครับอ่า โอเค โอเคครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูต่อนะพระรัชกาลเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย พระรัชกาลที่เป็นงา นี่องค์เป็นงาถูกไหมครับ นี่เป็นงานะครับเป็นงาช้างแกะนะครับแล้วก็อ่าบุทองด้วยทองคำนะครับทองคำอ่าทองคำลงยานะครับอ่านะครับ นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับอันนี้คืออันนี้คือจุดเด่นของพระรัชกาล นะครับ อันนี้ก็เป็นพระรัชกาลที่สามสร้างอยู่ในราวๆรัชกาลที่สามนะครับ อ่ารัชกาลที่สามนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น อ่าทรงเครื่องกษัตริย์นะครับนี่ประมาณรัชกาลที่สามศิลปะก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นพระพุทธไม้แกะนะครับ ก็เป็นประมาณรัชกาลที่สามนะครับ อ่าอ่าตอนนี้เนี่ยผมจะบอกความสำคัญ อ่าผมจะบอกความสำคัญ อ่าเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมก้มให้ดูหน่อยดีกว่านะครับ ก้มกล้องหน่อยดีกว่า นะครับผมจะบอกของความสำคัญของพระรัชกาลครับ อ่าอันนี้คือพระไม้แกะนะ คือรัชกาลไม่จำเป็นจะต้องเป็นโลหะนะครับเป็นไม้ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเราก็จะเคยเห็นใน ในในหนังสือของพระบรมมหาราชวังนะครับ พระรัชกาลนะครับนี่คือเป็นพระรัชกาลที่สี่นะครับพระประจำพระองค์นะครับพระชัยวัฒน์ประจำพระองค์รัชกาลที่สี่นะครับศิลปะงดงามเห็นไหมครับ ศิลปะงดงามนะครับที่เขาบอกว่ารัชกาลนะครับรัชกาลแบบโบราณนะครับเขาก็จะ โลหะแล้วเปียกทองนะครับอันนี้พระนิรันตรายนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็รอสี่เหมือนกันนะครับ อ่ารอสี่นะครับศิลปะประมาณนี้นะครับอันนี้ความสวยงามนะ โอเค นี่นี่ด้านหลัง อ่าอันนี้ด้านหน้าอันนี้ก็ด้านหลังครับ อันนี้ด้านหน้านะครับโอเคอ่าเดี๋ยวกลับมาที่นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้แจ้งแจ้งไอ้นี่ให้นิดหนึ่ง อ่าความสำคัญในการสร้างพระรัชกาลนะครับ อ่านะครับ คือเขาจะมีปรับธรรมเนียมปฏิบัติธรรมเนียมราชประเพณีคือจะต้องมีพระรัชกาลประจำพระองค์พระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลทุกๆพระองค์นะครับตอนนี้เนี่ย อ่าตอนนี้เนี่ยพระบูชาอะไรก็แล้วแต่ที่เท หรือว่าหล่อขึ้นในยุคตั้งแต่ รัชกาลที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พวกเนี้ยเขาเรียกว่ารัชกาลทั้งหมดแต่ว่า ประเมินอายุว่าอันนี้อยู่ในช่วงรัชกาลไหน เข้าใจไหมครับมันก็จะแยกแยะง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วความสำคัญของพระพระรัชกาลเนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่แค่ อ่ามีความสำคัญและคนเราที่รู้จักกันอยู่แค่สามรัชกาลก็คือสี่ ห้า หกนะครับอ่าช่วงนี้พระจะสวยนะครับพระจะสวยเพราะว่าอ่ารัชกาลที่สี่ท่านเนี่ยอ่า นิยมเทพระรัชกาลเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อให้ อ่าพระโอรสของพระองค์ นะครับคือคือสมัยก่อนเนี่ยอ่าต้องบอกง่ายๆในยุครัชกาลที่สี่ที่ห้าเนี่ยนิยมส่งพระโอรสหรือพระธิดาเนี่ย ไปเรียนต่างประเทศ อ่าพอเข้าใจใช่ไหมครับ ไปเรียนต่างประเทศครับ พอไปเรียนต่างประเทศเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยจะหาพระพุทธรูปที่กราบไหว้เนี่ย เอาไว้กราบไหว้เนี่ย น้อยมากนะครับเพราะว่าต่างประเทศเขาค่อนข้างจะอ่าเป็นคริสเตียนนะครับคริสเตียนนะครับต่างใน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 ฝั่งยุโรปในชาติตะวันตกเนี่ยในชาติตะวันตกเนี่ยจะเป็นคริสเตียนส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีตัวแทนองค์พระพุทธรูป นะครับ รัชกาลที่สี่นะครับรัชกาลที่สี่ท่านก็ประสงค์ที่จะหล่อพระพุทธรูป องค์ขนาดย่อมๆเพื่อให้เพื่อให้พระโอรสนะครับและพระธิดาที่ไปเรียนต่างประเทศในยุคนั้นนะครับที่ไปศึกษาอยู่ต่างประเทศเนี่ย อ่าได้ได้ได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเวลาไปอยู่ต่างแดน นะครับเพราะมันไกลนะสมัยก่อนการเดินทางไปยุโรปเนี่ยมันไม่ได้เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเหมือนทุกวันนี้ถูกไหมครับอ่าบางทีเดินเรือกันทีเป็นเป็นวันๆอ่าเป็นเป็นเดือนเดือนนะครับสามเดือนกว่าจะถึงสองเดือนกว่าจะถึงเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็มีประสงค์ที่จะอ่า หล่อพระบูชา ไปให้พระธิดาพระโอรสที่ไปเรียนศึกษาต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าอย่างรัชกาลที่สี่เนี่ยท่านมีพระโอรสและพระธิดารวมกันเป็นร้อย เช่นเดียวกับรัชกาลที่ห้านะครับเป็นร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย พระก็เลยถูกจัดสร้างขึ้นในวาระต่างๆที่จะส่งไปนะครับแล้วก็ รัชกาลที่สี่ท่านสร้างพระตามวาระเขาเรียกว่าพระสำคัญนะครับสำคัญมีความสำคัญในการสร้าง เขาเรียกว่าพระสำคัญนะครับ โอเค เราได้ยินกันว่าเอ้ยเนี่ยเขาเรียกรัชกาลหูคน อ่าเราเข้ามาถึงรัชกาลหูคน พระรัชกาลหูคนคืออะไร ตอบง่ายๆครับ พระรัชกาลหูคนก็คือ เป็นพระบูชาที่หล่อลักษณะมีหูมีหน้าตามีอ่ามีพระพักตร์มีหน้าคล้าย คนที่สุดนะปกติพระพุทธเนี่ยเวลาเขาหล่อพระพุทธหูจะยาวถูกไหมครับหูจะยาวใช่ไหมครับแต่รัชกาลหูคนเนี่ยเขาจะหล่อแค่หู เขาจะหล่อพระแค่หูเหมือนคนเป็นอย่างนี้ นะครับประมาณนี้อ้าว พอฟังแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูรัชกาลหูคนนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูรัชกาลหูคนว่านี่คือรัชกาลหูคนนะครับอ่าผมมีองค์จริงมาให้ดูหนึ่งองค์นะครับมีองค์จริงให้ดูหนึ่งองค์แต่ผมจะให้ผมจะให้ดูอ่ารูปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับขออนุญาตถือกล้องนะ นะครับอ่าขอ สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับอ่านะครับนี่คือรัชกาลหูคนครับ อ่าเห็นไหมครับเห็นนะคุณดูลักษณะหูนะครับลักษณะใบหูนะครับนี่ดูนี่คือดูหน้าตานะครับ อ่านี่มีศิลปะที่สวยงามมากนะครับอันนี้อ้างอิงจากหนังสือพระเครื่องนะครับอ่า อ่า นี่ครับเห็นไหมครับอ่าลักษณะนะครับลักษณะเรียกหูคนนะครับ อ่าจะเยอะที่สุดนะครับคือช่วงรัชกาลที่สี่ นะครับอันนี้เป็นงานะครับเป็นงาบุทองนะครับเป็นงาบุทองนี่ก็โอ้โหหาได้ยากครับ คือนะครับเขาเรียกว่าอ่างาจำหลักนะครับ อ่าพยันตรายงาจำหลักอ่านี่หูคนคุณดูหูนะครับดูระหว่างใบหูเห็นไหมครับ อ่าหูคนเห็นไหมครับมีลักษณะหูคล้ายคนนะครับ อ่า นะครับ อ่าอันนี้หูยาวเห็นไหมครับ อันนี้หูยาวไม่เหมือนไม่ไม่ได้หูคนแล้วอันนี้หูยาวแต่เป็นเป็นพระนี่อันตรายนะครับอันนี้เป็นพระนี่อันตรายนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่คือนี่นี่คือพระนี่อันตรายจำลองก็คือพระพุทธอังคีรสนะครับ นี่ประมาณพระอังคีรสนะนี่อันนี้ชัดเจนที่สุดนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่กับ อ่าเฮียดำท่าพระจันทร์หรือเปล่านะครับไม่ไม่แน่ใจนะนี่หูคนครับนี่คือลักษณะของหูคนครับ อ่าแล้วพระพักเห็นไหมครับนี่อันตรายเห็นไหมครับนี่ชัดเจนนะครับ นี่เขาเรียกว่ารัชกาลนะครับแบบนี่อันตรายอ่าตอนนี้ดูองค์จริงครับ อ่าตอนนี้ผมจะให้ท่านดูองค์จริงของผมนะครับ อ่าผมจะให้ท่านดูองค์จริงของผมนะครับอ่าผมก็จะมาให้ท่านดูหนึ่งองค์นะครับ อ่าอ่าไปดูกันครับอันนี้ผมเอาแต่องค์พระมานะปกติผมทำฐานไว้แต่ว่าไม่ได้เอาฐานมานะครับ โอเค อ่าโอเคครับ นี่คือพระรัชกาลหูคน นะครับ นะครับ พระพวกนี้เนี่ยพระประเภทนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเก๊ยังไงก็ไม่เหมือนนะครับเพราะว่ามีการทำปลอมนะครับ แต่เก๊ยังไงก็ไม่เหมือนเพราะว่าอะไรครับ ด้วยพุทธศิลป์นะครับพุทธลักษณะเห็นไหมครับ อ่า หูคนคืออะไรนะครับหูคนคือ หูเนี่ยครับหูใบหูเนี่ย เหมือนมนุษย์นะครับนี่คือใบหูพระที่เหมือนมนุษย์ปกติพระพระพุทธรูปเนี่ยหูจะยาวถูกไหมครับอ่าแต่อันนี้เป็นพระพระพุทธรูปที่หูเหมือนมนุษย์ครับ นะครับอันนี้คือพระรัชกาลหูคนนะครับอันนี้สร้างในยุครัชกาลที่สี่นะครับยุครัชกาลที่สี่นะครับคุณดูพระพักตร์ครับดูพระพักตร์นะครับใบหน้านะครับท่านสง่ามากเห็นไหมครับ อ่าพระพักตร์ใบหน้าเนี่ยท่านสง่ามากครับ แล้วมีลักษณะเหมือนมนุษย์มากนะครับเหมือนมนุษย์มากนะครับ พระแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพระสำคัญ ก็คือเป็นพระที่อ่าหล่อขึ้นในในวาระที่แบบส่งพระโอรสหรือพระธิดาไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับอ่าพอหล่อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะใช้มวลสารนะครับพระแบบนี้จะดีนอกดีในนะครับก็จะมีมวลสารต่างๆโลหะต่างๆนะครับมีทั้งเนื้อเหลืองนะครับมีทองเหลืองนะครับมีสำริดมีเนื้อเงินเนื้อทองคำแล้วแต่วาระนั้นๆจะมีเนื้ออะไรนะครับอ่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วคุณดูก้นครับ อันนี้การเทแบบโบราณนะครับอ่าเห็นไหมครับการเทแบบโบราณเนี่ยนะครับ ก็ต้องเป็นช่างวังครับผมเป็นช่างหลวงนะครับอันนี้นะครับเข้าเดือยหนึ่ง สองแล้วก็สามเห็นไหมครับอ่าแล้วสังเกตนะครับ พระรัชกาลโบราณเนี่ยจะมีตะเข็บก็คือสองขอบที่เขาเรียกกันว่าสองขอบเนี่ยมันจะมีตะเข็บนี่ไหม ตะเข็บบนฐานเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยตะเข็บบนฐานที่เขาเรียกว่าสองขอบนี่ครับอ่านะครับ นี่คือ นี่คือรัชกาลหูคน แล้วเทคนิคเลยนะครับ รัชกาลหูคนเนี่ย ส่วนมากเวลาเราเปิดตูดมานะครับเปิดก้นเนี่ย จะไม่มีดินเขาจะทะลวงดินออกนะครับ นะครับเขาจะทะลวงดินออกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดินเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักในการเวลาพกไปนะครับองค์นี้นะครับมีความยาวที่มีความสูงที่นะครับ มีความสูงที่ อ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะผมวัดให้ดูนะครับมีหน้าตักนะครับหน้าตักประมาณ นิ้วกว่าๆนะครับนิ้วกว่าๆนะครับความสูงก็ประมาณสัก อ่าสองนิ้วกว่านะครับสองนิ้วกว่าเป็นพระที่ ให้ติดตัวไว้ระหว่างที่อยู่ต่างประเทศนะครับอ่าเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับว่ารัชกาลที่สี่เนี่ยท่านหล่อนะครับเพื่อให้โอรสท่านนะครับพระโอรสท่านพระโอรสหรือพระธิดาท่านเนี่ย เวลาไปต่างบ้านต่างเมืองหรือว่าให้ไปดูแลราชการต่างๆเนี่ยพระเหล่านี้เขาจะไปไว้ที่หัวนอนนะครับไปไว้ที่หัวนอนแล้วพกติดตัวไปนะครับนี่คือพระรัชกาลหูคน นะครับคุณดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณส่องนะครับนี่ผมจะให้คุณส่องนะอ่า คุณดูง่ายๆครับ พระพวกนี้เนี่ยการทำเกมไม่เหมือนนะครับไม่เหมือนเพราะว่าหนึ่งวิธีการหล่อหุ่นการปั้นไม่ได้นะครับต้องบอกงี้ หุ่นการปั้นไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ส่องครับ คุณดูผิวพรรณครับ เห็นไหมครับ โอ้โหการตอกพระศกนะครับเห็นไหมครับ การขึ้นหน้า การขึ้นหน้าการตอกพระศกเนี่ยมันโบราณมากเห็นไหมครับ อ่าคุณดูหูครับเห็นไหมหูลักษณะคล้ายมนุษย์เห็นไหมครับ อ่าพระพักพระพักนะครับพระพักอิ่มนะครับมีมุมปากนะครับ เหมือนท่านจะยิ้มยิ้มนิดนึงนะครับอ่านี่เขาเรียกว่าพระสำคัญนะครับ อ่าดูเกศครับโอ้โหแต่งแบบอลังการมากนะครับ แล้วคุณดูริ้วจีวรครับ อ่าทำไมถึงบอกว่าทำไมถึงยืนยันว่าเป็นรัชกาลที่สี่ ริ้วจีวรคลองผ้าแบบธรรมยุทธ์นะครับ คลองผ้าริ้วแบบธรรมยุทธ์เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่าสูงสองสองนิ้วกว่าครับ เห็นไหมครับคลองผ้าแบบธรรมยุทธ์ครับดูข้างหลังครับชายสังกติครับ มีการแต่งที่สวยงามนะครับนี่เนื้อขององค์พระนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ อ่าเราก็จะเห็นทองเหลืองบ้างเงินบ้างนะครับอ่าทองคำก็มีนะครับ นะครับนี่แต่งแบบชั้นครูนะครับการแต่งแบบชั้นครูเลยนะครับ อ่าพวกนี้เขาหล่อมาเสร็จแล้วเขาจะต้องแต่งด้วยนะครับ อ่าแล้วดูนะครับดูชายดูตะรอยตะขาบปลายสังกติเห็นไหมโอ้โหแต่งแบบวิจิตรบรรจงคุณดูนะครับ แม้แต่หัวแม่โป้งเท้านะครับพระบาทท่านนะครับพระบาทท่านนะยังถูกการแต่งแบบชัดเจนเห็นไหมครับ อ่าคุณดูฝั่งนี้นะครับรอยพระบาทนะครับ เดินสุดมาที่มือนะครับแต่มาตรงนี้ครับยังมีรอยนิ้วขึ้นมานะครับ อ่าเห็นไหมครับ จุดแดงๆมันเกิดจากความเก่าครับมันเกิดจากความเก่านะครับ นะครับและนี่คือนะครับนี่คือพระรัชกาลนะครับรัชกาลหูคนที่เขาบอกว่านี่คือรัชกาลหูคน เนื้อเหมือนพ่อเงินหรือเปล่าครับไม่เหมือนครับคนละแบบเลยครับคนละแบบครับคนละเรื่องครับคนละเรื่องนะครับเห็นไหมครับ อ่าให้คุณดูเป็นพุทธศาสตร์และพุทธศิลป์แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าพระแบบนี้นะครับไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิการดูคือต้องดูต้องดูอะไรครับดูศิลปะให้เป็นนะครับอ่าดูศิลปะดูงานช่างให้เป็นดูการหล่อให้เป็นแล้วพระองค์นี้ไม่มีองค์ที่สองนะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับผมจะบอกว่า ไม่มีไม่มีเหมือนกันนะครับถ้ารัชกาลนะครับแบบนี้เทแล้วเหมือนกันเก๊เลยนะครับต้องมีองค์หนึ่งองค์ใดเก๊นะครับต้องบอกให้นะครับ พระแบบนี้ไม่มีเหมือนกันนะผมบอกให้นะครับพระแบบนี้เขาเรียกว่างาน handmade นะครับเหมือนเครื่องรางแต่งองค์เดียวนะครับมีองค์เดียวแต่ละองค์ไม่เหมือนกันถ้าเหมือนกันนะครับต้องมีองค์หนึ่งองค์ใด เป็นของปลอมนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ อ่า สร้างครั้งละองค์ใช่ไหมครับถูกต้องครับสร้างครั้งละหนึ่งองค์เท่านั้นวาระละหนึ่งองค์ครั้งละหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับคือคือถ้าว่าพระโอรสหรือพระธิดาองค์นี้จะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะทำพิธีนะครับทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธนะครับแล้วก็จะหล่อพระชัยวัฒน์เขาเรียกว่าพระชัยวัฒน์นะครับประจำพระองค์แต่ละพระองค์นะครับอ่าสมมุติว่าองค์ไหนองค์ใดองค์หนึ่งไปต่างประเทศนะครับเขาก็ อ่าตามวาระหรือว่าเป็นวันเกิดหรือว่าเป็นวันประสูติอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นวันเกิดนะครับเป็นวันที่ท่านเกิดนะครับเขาก็จะมีพิธีการการหล่อแบบนี้นะครับเป็นหล่ออย่างนี้เป็นประจำพระองค์นะครับพระองค์องค์นั้นนะครับเป็นพระเขาเรียกว่าพระสำคัญเขาถึงเรียกว่าพระสำคัญนี่คือรัชกาลหูคนหรือว่าพระสำคัญนะครับตามที่ที่เราเคยได้ยินกันนะครับวันนี้ผมเอานำมาให้ดูแล้วนะครับ โอเคครับโอ้โหสวยงามสวยงามจริงๆครับสวยๆสวยงามจริงๆ โอเคครับก็ได้รับได้รับความรู้เรื่องราวนะ นิดๆหน่อยๆนะครับแบ่งปันกันไปบางคนบางคนเคยได้ยินแต่เฮ้ยรัชกาลหูคนรัชกาลหูคนมีหลายไซส์นะครับไซส์เล็กๆเท่านี้ก็ไม่ก็มีนะครับปลายนิ้วก้อยก็มีนะครับสองนิ้วสามนิ้วแล้วแต่ไซส์นะครับใหญ่ก็มีใหญ่อย่างนี้ก็มีนะครับมันแล้วแต่ไซส์แต่ถ้าเป็นพระสำคัญจะไซส์ประมาณนี้นะครับอ่าถ้าเป็นพระสำคัญเนี่ยถ้าเขาเรียกอย่างนี้พระสำคัญจะไซส์ประมาณนี้นะครับ แต่ใหญ่กว่านี้มีไหมมีนะครับเล็กกว่านี้มีไหมมีครับแต่ถ้าเป็นพระสำคัญจะไซส์ประมาณนี้พระแบบนี้คือให้ติดตัวไปนะครับห่อผ้าติดตัวไปเป็นพระประจำพระองค์แต่ละพระองค์นะครับเป็นพระประจำพระองค์ของ ของอะไรครับของพระราชโอรสนะครับหรือพระธิดาหรือว่าเป็นพระอ่า อ่าเป็นเป็นเป็นคนที่มีตระกูลที่สูงส่งนะครับในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าพระแบบนี้เนี่ยมีหนึ่งเดียวคุณจะไม่เห็นองค์ที่สองนะครับคือแต่ละองค์ก็จะอ่าไม่เหมือนกันแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันบางครั้งเขาก็เทในคราวที่ประสูติขึ้นเกิดขึ้นนะครับท่านเกิดขึ้นนะครับอ่าบางครั้งก็เทในคราวที่อายุครบเท่านี้ก็จะเทให้นะครับอันนี้เขาเขาเรียกว่าเทตามวาระนะครับเขาเลยเรียกว่าพระสำคัญหรือพระรัชกาลหูคนนะครับผมต้องบอกว่านะครับคราวหน้านะครับผมอาจจะเอาพระอ่า รัตนะหรือรัชกาลแบบอื่นมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับเพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่างน้อยๆนะครับ เราก็ได้รู้เราก็ได้เห็นนะครับเราก็ได้ศึกษาร่วมกันนะครับเราได้รู้ได้เห็นได้ศึกษาร่วมกันนะครับเป็นเป็นความรู้นะประดับสมองบางบางครั้งบางเรื่องเราไม่เคยรู้นะครับบางครั้งบางเรื่องเราไม่เคยรู้เราก็จะได้รู้นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันอังคารก็เป็นวันทำงานนะครับก็ท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่ทำงานวันนี้ก็ขอให้นะครับประสบความสำเร็จในด้านการงานนะครับมีอะไรที่ติดค้างมีอุปสรรคอะไรก็ ก็ผ่านพ้นไปเลขกี่หลักครับแล้วแต่นะครับรัชกาลหูคนมีตั้งแต่หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นถึงหลักแสนหรือหลักหลายหลายแสนหรือหลักล้านแล้วแต่ความสวยงามและไซส์ยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับรัชกาลหูคนจำผมไว้คือยิ่งเล็กยิ่งแพงนะครับยิ่งเล็กยิ่งมีราคาสูงและพระพวกนี้นะครับยิ่งที่มาดีประวัติดีผมบอกให้นะครับ ยิ่งมีมีมูลค่าที่สูงสูงเพราะว่ามีองค์เดียวนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับในวันทำงานวันนี้นะครับก็ ขออำนาจบารมีองค์พระ มหากษัตริย์พระบูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณครูบาอาจารย์นะครับอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกนับถือที่ข้าพเจ้านับถือที่สมาชิกเพจนับถือนะครับจงดลบันดาลให้มีแต่ความสำเร็จนะครับมีแต่ความโชคดีคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับมีโชคมีลาภมีเงินมีทองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมานะครับคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะครับจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงขอให้มีโชคมีลาภมีแต่คนเมตตาศัตรูภัยพานวินาศสันติวันนี้ผมโทนบางแคขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แชร์กันด้วยนะ